อันนี้เรามาพูดถึงหลักเกณฑ์การเดินทางเข้าสู่นิพพานต่อ จะไม่ว่าจะเป็นสำนักไหนครูบาอาจารย์องค์ไหน สอนให้ไม่ทำความชั่วทำความดีอยู่ด้วยกายวาจาใจ ให้วางสติยังไงกำหนดยังไงจะเป็นรูปกระทบตาเสียงกระทบหูกลิ่นกระทบจมูกอย่างรูปกระทบตาอย่างเช่นดวงสว่าง หรือจะเป็นอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เนี่ยเสียงกระทบหูเนี่ยจะเสียงดีไม่ดียังไงเนี่ยแล้วก็ฟังแต่สิ่งที่มันลื่นหูมันก็ <laughs> กลิ่นกระทบจมูกก็ชอบกลิ่นดีๆเนี่ยมันก็ทำให้ยึดติดได้เหมือนกันนะรูปกระทบตาเนี่ยถ้าไปยึดเอาเป็นสัญญามันก็ติด เป็นนันทินะเสียงกระทบหูก็มันเสียงดีๆเสียงเพลงกลิ่นกระทบจมูกก็กลิ่นที่ดีๆนั่นก็ทำให้ติดในกลิ่นติดในรส ติดในการสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งติดในธรรมอารมณ์ ที่มากระทบกับใจ <laughs> นึกไปมันก็เป็นนันทิมันก็เป็นการที่เรียกว่าไปพอกพูนไป หวนให้อาวรณ์หาอยู่ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาพูดถึงว่าหลักมีหลักยังไงที่จะเดินทางเข้าสู่นิพพานเพราะมีหลายสำนักหลักก็คือไม่ทำชั่วทั้งปวงด้วยกายวาจาใจทำดีให้ถึงพร้อมทำใจของเราให้แจ่มใสให้ได้ นะการวิธีแนววิธีการของใครวัวใครก็คอกใครสอน ทุกคนนี่ก็เคารพนับถือพระพุทธเจ้าทั้งนั้นในพุทธศาสนิกชนแต่ว่ามีแนวการปฏิบัติที่แตกต่างกัน ในพุทธสมัยพุทธกาลพระอรหันต์บางท่านอย่างเงี้ยมันเรียกว่าทิพจักรบูลอนุรุทธะสารีบุตรอุตมะปัญญาโมคคลามิลิต เป็นพระอรหันต์เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันในตรงที่เรียกว่าสิ่งที่ประกอบออกมาที่เป็นเปลือกกับพี นะ รัตตัญญูสติในโกณฑัญญะสาคตะชลาเตโชเตโชกสิณพระบินโดบรรลือก้องกึกธรรมกถึกปุณณมันตานีอธิบายทำดีกัจจายนะกัสสปะทุดงคุณทิพจักสุบุญอนุรุทธะ แต่นั้นไม่เหมือนกันเลยเนี่ยภายนอกเนี่ยมันผิดเหรอ มันไม่ผิดหรอกถ้าไม่ทำชั่ว ทำความดีไอ้กันนี้หลักการที่เรียกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยจะให้เดินทางนิพพานคือให้ทำลายการยึดมั่นถือมั่นในดีในชั่ว ในฌานในสมาธิที่เฉยๆเนี่ย เพราะพวกที่เจริญมาแตกต่างกันไปพื้นฐานที่ทำมาต่างกันเนี่ยมันจึงไม่เหมือนกันไง เพราะฉะนั้นเราเจริญสติปัฏฐานสี่มาดูลมหายใจเนี่ยพุทธวจนะสอนดูลมหายใจไหม พุทธวจนะในตำราเนี่ยก็ให้น้อมมาภายใน ไว้นั่นมันเป็นแผนที่ก็เป็นหลักการที่เขาครูบาอาจารย์ท่านพิจารณามาดีแล้ว ถ้าใครไม่ออกนอกแนวในพุทธวจนะเนี่ยนะ ก็ถือว่าเป็นคำพูดเจ้าแล้วก็ สิ่งที่ว่าเป็นคำพูดเจ้าเราเอามาเถียงกันภายนอกมันก็ไร้ประโยชน์เพราะมัน 2566 ปีแล้วเราก็ดูน้องกันมาภายในแล้วกัน อันนั้นเป็น GPS อาจจะพาเรา ลงไปทางไร่ทางนานนออกนอกทุ่งนอกท่าไปก็ได้บางที <laughs> คนที่มาหาข้าพเจ้าบ่อยๆเนี่ยบางทีเราหาไม่เจอแล้ว นะ GPS พามั่วหมดข้าพเจ้าเคยไปเชียงใหม่แล้วขากลับมาก็ตั้ง GPS จะกลับมาวัด ที่ไหนได้พอมาถึงแพร่เนี่ยยังไม่ได้เข้าตัวเมืองแพร่แล้วมันตัด ลงท้องลุ่งท้องนานะก็ตัดออกได้เหมือนกัน <laughs> มันเป็นทางเล็กๆแคบๆไง เพราะนั้นบางทีก็หลงไปในป่าอ้อยก็มีญาติโยมที่จะมาหาข้าพเจ้าเนี่ย เพราะเราอยู่ป่าอยู่เขาเนี่ยมันก็ต้อง มีป่ามีเขา บางทีหลงไปในป่าอ้อยต้องมาถามชาวบ้านเขาใช้ GPS ไม่ได้เรื่องแล้วต้องถามชาวบ้านชาวบ้านก็บอกโอ้วัดนั้นเหรออยู่ตรงนั้นตรงนี้ถึงได้มาถูก หลายคนแหละ เพราะนั้นพุทธวจนะท่านในตำราแล้วเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของคันเขาเรียกว่าเถียงกันแค่สมมุติต้องน้อมกันมาภายในเลยเอาในเมื่อเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นพุทธวจนะจริงๆกันน้อมกันมาปฏิบัติภายใน ไม่ทำชั่วทำดีแล้วก็ให้เจริญดูลมหายใจให้มากๆเดี๋ยวมันก็เข้าถึงเหมือนกัน ถ้าเจริญสติปัฏฐานสี่แล้วมันเข้าถึงนิพพานงานลมหายใจมันก็เป็นสติปัฏฐานสี่แล้ว นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูธรรมกายเนี่ยเอาก็ว่ามีตนมีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่งมันก็อยู่ในตนเนี่ยเห็นดวงสว่างมันเขาได้อานิสงส์ของกสิณเขาและมีที่สุดลมหายใจมันก็อยู่ภายในเนี่ยเรามาตั้งภายในเนี่ย มันก็เห็นกายในกายเหมือนกัน จากกายหยาบไปสู่กายละเอียดกายทิพย์กายพรหมรูปพรหม นะ ขึ้นไปตามลำดับชั้น จนกระทั่งถึงโคตรภูหรือถึงไปถึงโสดาขึ้นมา แล้วเขายังเห็นองค์พระหน้าตักเนี่ยตั้ง5 วาโสดาบันเนี่ย เขาเห็นละเอียดไงนะแต่ผู้ดูลมหายใจเนี่ยถ้าไม่เคยเจริญกสิณก็อาจจะเข้าไปรู้ก็แค่ เห็นด้วยสติรู้ด้วยสติไม่ได้เห็นด้วยนิมิตตาทิพย์ ไม่ได้เห็นด้วยตาทิพย์ก็เห็นด้วยสติเพราะเขาไปรู้ไปเห็น ถ้าดูพระไตรลักษณ์ไปลมจนกระทั่งเป็นโสดาบันเนี่ยเขาจะรู้ด้วยตัวของเขาเอง เอาตำรามาเทียบเป็น GPS เป็นแผนที่เนี่ยเอามันก็เปรียบเทียบกันได้ นะไม่เราไม่ต้องไปพูดถึงตำแหน่งอะไรโสดาบันสกิทาคานาคาอรหันต์ เดี๋ยวก็จะเอาไอ้พวกนั้นเนี่ยที่มันเขาบอกคุณสมบัติมาแล้วก็เอามาบันทึกในตำราแล้วก็พวกอ่านตำรามาก็เอามาเถียงกันเพราะตีความแตกต่างกัน ปัญญาแก่มนุษย์ถ้ามันไปสูงส่วนในแล้วมันก็เหมือนกันนั่นแหละมันละกิเลสได้เหมือนกัน แต่ส่วนละเอียดส่วนอะไรที่ว่าคุณสมบัติพิเศษที่เป็นอภิญญาคือความรู้ยิ่ง เนี่ยมันแตกต่างกันบางคนก็มีปัญญามากรู้หลายเรื่องบางคนก็ไม่ได้รู้หลายเรื่องแต่สามารถเข้าไปเห็นนิมิต ใช้อภิญญาด้วยแล้วก็แสดงฤทธิ์ได้ก็มีอย่างเงี้ย มันแตกต่างกันตรงนี้แต่มันก็ไม่ใช่นิพพานนี่มันเป็นเครื่องเล่น สิ่งที่ไปจริงๆแล้วก็ต้องให้เห็นกายในกายก็ไปเรื่อยๆเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมก็ไปเรื่อยๆ นะ ของธรรมกายเขาก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน จะไปนิพพานต้องละอุปทานขันธ์ทั้งห้าก็นะละการยึดมั่นถือมั่นในอุปทานขันธ์ทั้งห้า ให้ได้ ถึงเราจะทำสำเร็จในสติปัฏฐานสี่แล้วคุณธรรมของเราสำเร็จแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าเราเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าท่านบอกอาการภิกษุทั้งหลายเธอ อาการกายวาจาที่ละเอียดขึ้นไปอย่างนี้กว่านี้ยังมีอยู่อีกไม่ใช่เพียงเท่านี้ก็คือดับหยาบไปละเอียดไปเรื่อยๆเรื่อยๆยุคปัจจุบันถ้าสมมติเราเป็นสำเร็จพระอรหันต์นี่เราก็ยังอาศัยว่ากินอยู่ดื่มเสพในทางโลกในปัจจุบันนี้ได้ ไม่จำเป็นต้องตายเลยทีเดียว เพื่อหล่อเลี้ยงขันธ์ห้าแล้วก็เราก็ทำจากหยาบไปสู่ละเอียดปฏิบัติไปเรื่อยๆถึงจะไม่ศึกษาแล้วแต่ปฏิบัติไปเรื่อยๆเพราะหมดความสงสัย หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว นะไอ้เรื่องการยึดมั่นถือมั่นในอุปทานขันธ์ทั้งห้าเนี่ย แล้วจะเป็นหลวงพ่อประโมทก็ตามเขาอาจจะแนวของเขาว่าดูกายเคลื่อนไหวดูใจคิดนึกนะเป็นผลจากการเจริญอานาปานุสติกรรมฐาน จึงก็เข้าถึงจิตคือตัวผู้รู้ก็คือดูจิตคิดนึกมาจนกระทั่งถึงตัวผู้รู้ ในสายเดียวกันบางท่านครูบาอาจารย์บางท่านที่ข้าพเจ้าเข้าไปสัมผัสเขาบอกมันรู้อย่างเดียว ทั้งวันทั้งคืนมันก็แค่รู้เราก็รู้ดูความรู้ไปเรื่อยๆอันนั้นท่านก็ปฏิบัติอย่างนั้นอันนี้รู้สึกว่าจะจำไม่ผิดก็คือถ้ำอินเนรมิต จังหวัดลำปาง สมัยก่อนก็ไปกับโยมเขาศรัทธาเขาก็พาเราไปด้วยเราก็ไปได้มีโอกาสได้ฟังท่าน คุยอารมณ์นิดๆหน่อยๆในส่วนยากส่วนมากพระสายพุทโธสายอีสานที่ดูลมหายใจเข้าพุทออกโธก็ดีหรือภาวนาพุทโธก็ดีพอถึงตัวผู้รู้เขาจะให้ดูกายเคลื่อนไหวด้วยใจคิดนึก นะ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นสายสติปัฏฐานสี่ไซงามให้ยกมือจับความรู้สึกเลยว่าให้เห็นกายและก็ในกาย ยกมือในกำหนดสติที่มือแล้วมันมีความรู้สึกในมือก็เลยไปเห็นภายความรู้สึกในมือซึ่งเป็นตัวทางนำเราทำตัวนั้นเป็นอารมณ์มากๆจะเข้าไปสู่กายละเอียดได้ เพราะคือกายละเอียดเนี่ยเรายังยึดพื้นฐานยึดความรู้สึกอีก ที่ละเอียดคมชัดเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าสมมติว่าเราได้สอุปาทิเสสนิพพานแล้วเนี่ยความรู้สึกอันนั้นยังคงมีอยู่แต่ปล่อยวางไม่เข้าไปยึด แต่ได้ก่อนที่จะถึงเนี่ยเราก็จะเดินทางให้ถึงตัวนั้นจริงๆเราต้องเข้าไป ตั้งสติอยู่ที่สัมปชัญญะนั่น ซึ่งสัมปชัญญะอยู่ในฐานกายเวทนาจิตธรรมแทนที่จะตั้งสติอยู่ที่กายเวทนาจิตธรรมก็ตั้งอยู่ที่สัมปชัญญะที่อยู่ในกายเวทนาจิตธรรม นะแล้วก็ดูไปถึงละเอียดที่สุดเนี่ยมันยังยึดอยู่เราก็แบบปล่อยวางพอปล่อยวางปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วก็หลุดออกไปโปร่งเบา นะแล้วเราก็ปรับสภาพจนกระทั่ง สามารถแยกกันนี่คือจิต ที่บริสุทธิ์นี่คือเจตสิก นะอย่างข้าพเจ้าวันนี้ก็ พอเราปล่อยวางไปถึงจุดนั้นปุ๊บจะหลุดออกหมด นะมันก็จะถึงไอ้ตัวคล้ายๆว่าเห็นดวงสว่างเกิดขึ้นจุดสว่างเกิดขึ้นลำไรเพราะว่าเราเข้าเร็วออกเร็วไงมันไม่ได้ทรงอารมณ์ไว้ในความละเอียดนี่มากๆในความสงบมากๆแสงสว่างมันจะเพิ่มขึ้นตามลำดับ นะแล้วก็เราก็จะเห็น นะนั่งก็รู้ว่าชัดเราก็รู้ว่าเราสามารถใช้สติมองว่าอยู่ในอิริยาบถนั่ง เห็นจิตที่บริสุทธิ์เนี่ยใช้สติมองใช้สติมองเห็นเจตสิกก็คือส่วนที่มาประกอบกับจิต อย่างเช่นสังขารที่ปรุงแต่งในเรื่องนิมิตโอภาสแล้วก็ มาเป็นสัญญาในกระโผล่ขึ้นนะก็แยกส่วนออกไป แล้วก็เห็นสภาวะนิพพานสภาวะนิพพานเป็นธรรมชาติที่ละเอียดสงบระงับที่ปราณีตอยู่ อันนี้ก็แยกให้ฟังอย่างเงี้ย แต่ต้องปฏิบัติไปเองนะต้องไปรู้ไปเห็นไอ้ฟังก็ฟังเฉยๆไม่จำเป็นต้องเชื่ออย่าเชื่อนะ ต้องรู้เองเห็นเองถึงจะเชื่อเชื่อที่อยู่ในตนดีกว่าอย่ามาเชื่อผู้พูดเดี๋ยวก็เอาไปเถียงกันอีก ฟังแล้วเข้าใจแตกต่างกันดีไม่ดีก็อัดมาทางผู้พูดก็มาอีก ไร้สาระไม่มีในพระไตรปิฎก <laughs> ก็เริ่มต้นถูกก็สติปัฏฐานสี่แล้ว แล้วลงท้ายมันจะไม่ถูกได้ยังไงแล้วก็อยู่ในกรอบในระเบียบเนี่ยในศีลธรรมปฏิ